สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะปุ๊กจะมารีวิวนะคะ การจัดส่งพัสดุโดย scg express นะคะ โดยที่ปุ๊กเนี่ยให้เพื่อนนะคะส่งโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ laptop เนี่ยจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หาข้อมูลว่าจะส่งที่ไหนส่งยังไงดีจะแพ็คยังไง ซึ่งเพื่อนก็เสนอมาว่าเขามีบริการของ scg express นะคะ ก็เลยลองใช้ดูนะคะ ซึ่งปรากฏว่าเร็วมากเพิ่งส่งเมื่อวานนะคะ เมื่อวานแล้วก็วันนี้ไม่ถึงประมาณ 24 ชั่วโมงเองอะ่ะปุ๊กว่าไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะว่าเพื่อนนี่น่าจะไปส่งประมาณบ่ายๆของที่กรุงเทพบ่ายวันจันทร์ แล้ววันนี้เมื่อกี้รับตอนเมื่อกี้ก็ 11 โมงใช่ไหมประมาณ 11 โมงของวันอังคารเร็วมากนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ นี่คือแพ็คข้างนอกนะคะ ก็คือบอกพนักงานเรียบร้อยแล้วว่าเป็น laptop นะ พนักงานก็จัดการห่อให้นะคะ แล้วก็ ติดป้ายว่าระวังแตกด้านหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแกะออกมาเป็นยังไงนะ แดนยินดีต้อนรับนะ อ๋อ นี่นะคะ เขาก็จะห่อมาอย่างนี้มีชั้นแรกนะ ว้าว นะคะ อ๋อ นี่เลยนะคะ ก็จะมาอย่างนี้เลย โอ้ อันนี้ก็จะเป็นซอง soft bag นะคะ แล้วก็งานกันกระแทกก็จะเป็นแบบห่อมาอย่างดีให้เราเลยนะคะ ก็ นี่นะคะทะแดง <laughs> นี่ค่ะ ZenFone เอ้ย ZenBook ASUS นะคะ สมาร์ทโฟนเครื่องแรกของปุ๊กเป็น ASUS นะ นี่ก็เป็น ก็รู้สึกประทับใจกับแบรนด์ ASUS อยู่แล้วนี่พูดเหมือนได้ค่าโฆษณาเลยไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ดีมากก็ชอบเซนแล้วก็ได้ SCG ห่อมาดีมาก วันนี้เราไม่ได้มารีวิวโน้ตบุ๊กนะ เรามารีวิวการขนส่งของ SCG นะคะ ก็ห่อมาอย่างดีมากเลยเนี่ย คืออันนี้เขามีกล่องมาให้ผู้เดาว่าต่อให้เราอาจจะส่งแบบมือสองเราไม่มีกล่องเนี่ยปุ๊กคิดว่าเขาก็จะห่อมาให้เราอย่างดีนะคะเดี๋ยวปุ๊กก็สรุปนะคะว่าสินค้ามาถึงมือโดยปลอดภัยส่งจากกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ ในเวลาแค่ประมาณอาตีเป็น 24 ชั่วโมงแล้วกัน บางทีอาจจะเป็นถ้าเป็นอาจจะมีเคสที่อาจจะเป็นแบบช้ากว่านี้ อันนี้ปุ๊กไม่ทราบนะ แต่พอเคสของปุ๊กเนี่ยแค่ 24 ชั่วโมงเองนะคะ แล้วก็มาถึงอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาสถานหาบริการสำหรับรับส่งพัสดุที่เป็นที่มีความอ่อนไหวเปราะบางอ่ะที่เรารู้สึกว่าต้องการความระมัดระวังสูงอย่างเช่นเนี่ยโน้ตบุ๊กนี้นะคะ ก็ลองใช้บริการของ scg express ดูได้นะคะ โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย